เรจิส โปรเกรส ป้องกันแชมป์กับเลียม ปาโล วันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ มีการเปิดเผยออกมาว่าเรจิส โปรเกรส ได้ย้ายสังกัดมาอยู่กับแมทรูมของเอ็ดดี้เฮิร์น ทำให้เขาได้ไปอยู่ในสถานที่จัดการแข่งขันของคู่มวยระหว่างซาอูล อัลวาเรซกับจอห์นไรเดอร์ และไฟต์แรกของเรจิส โปรเกรส ได้ถูกประกาศออกมาแล้วว่า จะเป็นการป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของเขา กับเลียม ปาโร ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ โดยทางเรจิส โปรเกรสได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นทางการแล้ว ผมอยู่กับแมทรูม ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้แต่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่ผมจะทำต่อไป ผมได้รับข้อเสนอดีๆมากมาย แต่ผมรู้สึกว่าแมทรูมดีที่สุดสำหรับผม ผมแค่รู้สึกว่าเหมาะสมกับผม ผมมีความกล้าตั้งแต่จุดเริ่มต้น และมันไม่เคยหายไปไหน ผมไม่สามารถรอที่จะเริ่มต้นบทอาชีพบทใหม่นี้ ผมจะชกกับเลียม ปาโล ที่นิวออร์ลีน ซึ่งเป็นความฝันที่กลายเป็นความจริง เรจิส โปรเกรสกล่าว สำหรับทางเลียม ปาโล เป็นนักชกชาวออสเตรเลีย ซึ่งมีสถิติการชก ยี่สิบสาม ไฟต์ชนะทั้ง ยี่สิบสาม ไฟต์ เป็นชนะแบบไม่ครบยก สิบสี่ ไฟต์ในการจัดอันดับผู้ท้าชิงของ ดับเบิลยู บี ซี เมื่อเดือนเมษายน เขาอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ และยังรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่ สาม ของ ดับเบิลยู บี โอ และอันดับที่ สี่ ของ ไอ บี เอฟ และไฟต์นี้จะเป็นการชิงแชมป์โลกครั้งแรกของเขา โดยเลียม ปาโลได้กล่าวว่า ผมฝันถึงไฟต์แบบนี้มาตลอดชีวิต ไม่มีทางไหนที่จะสร้างชื่อในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ได้ดี ว่าชนะคนที่เป็นที่รู้จัก เลียม ปาโลกล่าวสำหรับทางเรจิส โปรเกรสนั้น เขาคว้าแชมป์โลกเส้นนี้ได้จากการเอาชนะโฮเซ่ เซเปดา เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา และไฟต์นี้เป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกของเขา การชกไฟต์นี้จัดภายใต้การดูแลของแมทรูม boxing ดังนั้นแฟนมวยชาวไทย สามารถติดตามชมได้ทางเดอะโซนทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนั่นเอง